ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ เราก็จะปิดจ็อบนะครับ สำหรับ 1320 บุรีรัมย์นะครับผม ก็ไล่จนหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่ถังชาโค แล้วก็พวกอุปกรณ์ความปลอดภัยนะครับ เบลต์นะครับทำเสร็จเรียบร้อยครับเข็มขัดนิรภัยบังโคลนนะครับกันโคลน4ล้อนะครับ ใส่สำเร็จเรียบร้อย แอร์แปลงเย็นฉ่ำนะครับ พร้อมจะเก็บรายละเอียดเล็กน้อยแล้วก็จะส่งงานภายใน 2 วันนะครับผม ไปทดสอบเรื่องกลิ่นน้ำมัน จะไปทดสอบเรื่องกลิ่นน้ำมันอีกทีนะครับ ก็ใกล้จะสมบูรณ์แล้วครับผม กว่าจะสำเร็จเนาะก็ขอบคุณนะครับที่ไว้ใจเราก็นำรถมาจอดไว้ให้เราเป็นเดือนๆนะครับ ตอนนี้กำลังล้างหม้อพักน้ำนะครับ เพื่อที่จะเติมน้ำยาหล่อเย็นให้ใหม่เพราะน้ำแดงเหลือเกินครับหกลงใส่พื้นแดงนะครับ วันนี้ล้างไป2รอบแล้ว เดี๋ยวจะไปวิ่งแล้วก็จะล้างอีกรอบนึงนะครับ ก็มาดูชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับนี่นะครับ หลังจากเราได้รื้อตู้ออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนคอมเปลี่ยนไดเออร์เปลี่ยนแผงไปหมดแล้วนะครับ ความเย็นก็เย็นได้แต่ว่าลมอย่างที่เห็นในคลิปที่แล้วนะครับ เพราะตู้เขาตั้งแต่ประกอบรถมาเนาะมันจะตันนะครับ อันนี้ผมก็อัดนะครับ อัดกันเสียงเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วถึงจะใส่ตู้แอร์แบบแขวนนะครับ เข้าไปใหม่นะครับ นี่รื้อมาแล้วก็เช็ดทำความสะอาดเข้าไปใหม่นะครับ เพราะว่ารถมันตั้งหลายปีแล้วเนาะความสะอาดก็จะไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเราต้องเช็ดต้องทำความสะอาดดูดฝุ่น เช็ดฝุ่นเช็ดอะไรให้หมดในห้องนะครับทำความสะอาดพวกท่อแอร์พวกรูแอร์ต่างๆนะครับ เพื่อที่อากาศจะได้สดชื่นสมบูรณ์นะครับ ก็เลยต้องกุลายอัดทับไปอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งของเดิมเขาก็มีกันเสียงอยู่แล้วครับ ก็ค่อนข้างที่จะร่อนเนาะที่จะร่อนแล้วก็นี่ฮะมันก็หมดอายุงานไปด้วยนะพวกแดมต่างๆนะครับครับแดมต่างๆมันแข็งแล้วก็หมดเนาะเราก็เลยต้องอัดเพื่อที่จะให้เก็บเสียงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ อัดเก็บเสียงไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ห้องโดยสารภายในก็จะได้เงียบขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ เงียบขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ นี่ฮะ งานโดยรวมนะครับ ก็ประมาณอย่างนี้นะครับ รื้อใหม่อีกทีนะครับ นี่ครับ รายละเอียดของงานเนาะ ก็จะช้าเพราะอย่างนี้แหละครับ เวลาเรารื้อมาเจอตรงไหน รื้อมาเจอตรงไหนเราก็อัดนะครับ อันนี้อากาศเข้าก็ต้องอัดเข้าไปใหม่นะครับ เพื่อที่จะให้เก็บเสียงได้มากที่สุดเนาะในห้องโดยสาร แล้วก็ความเงียบก็จะตามมาเยอะแยะนะครับ เป็นรายการที่เราต้องทำให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ถ้าเราได้รื้อตู้แอร์ออกมานะครับ ทำความสะอาดคอนโซลต่างๆ ครับ อ๋อ นี่หลุดลุ่ยลงมาแล้ว อยู่ด้วยกาว กาวไม่อยู่นะครับ ก็โดยประมาณนี้นะครับผม นี่คือรายละเอียดงานของวันนี้นะครับ ก็ใกล้ความจริงนะครับ อดใจรออีกนิดนึงนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ